สวัสดีครับลูกค้าร้าน Tree Mobile ทุกคน วันนี้แอดมิน K จะพาไปร้าน Tree Mobile ชั้น สี่ เอ็ม บี เค Center แบบง่ายสุด เรามาตั้งต้นที่ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ พอมาแล้ว เราก็จะไป เอ็ม บี เค กันเลย ตามแอดมินมาได้เลยครับ เราจะใช้เลื่อนข้างหน้าสุดเลยนะครับ จะเร็วที่สุดเลย ตามมา เนี่ยครับ เราก็ยืนนิ่งๆนะครับ ถ้าเกิดเรากระดุกกระดิกเดี๋ยวเราจะตกบันไดเลื่อนนะ เราก็จับราวบันไดอย่างนี้ นะครับ จะถึงแล้วฮะเจอทางธนาชาติครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เราก็เจอบันไดเลื่อนนะฮะ ขึ้นชั้นสี่ครับ เหมือนเดิมครับ อย่ากระดุกกระดิกครับ แล้วก็จับราวบันไดเลื่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยครับ เป็นห่วง ถึงชั้นสี่แล้วฮะ ถึงชั้นสี่แล้ว เราเดินเลี้ยวขวาครับ จะเจอร้านกาแฟฮะ เซาเทิร์น สังเกตที่ป้ายฮะ ซอยดีฮะ ซอยดี ถึงนะครับ ร้าน Tree Mobile ครับ เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมครับ ตั้งต้นจาก บี ที เอส แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่ ขึ้นมาในเลื่อนแค่ครั้งเดียว เฮ้ย สองครั้ง ขึ้นไปเรื่อยแค่สองครั้ง ถึงเลยนะครับผม ซิมเทพ มือถือ iPhone อุปกรณ์ มีทุกอย่างนะครับ ช่องทางออนไลน์ก็สั่งได้ แต่ถ้าอยากมาหน้าร้านก็ตามแอดมินมาแบบนี้ได้เลยนะ ยินดีให้บริการนะครับผม วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเค